เรามาทดสอบดิจิตอลมัลติมิเตอร์นะครับเพื่อนๆสำหรับรุ่นนี้ sz06 เจ้าตัวนี้นะครับก็นะครับมีย่านในการวัดคือโอห์มนะครับ แล้วก็นะครับมีย่านนะครับโวลต์โวลต์ตัวนี้ก็เป็นโวลต์กระแสสลับนะครับส่วนโวลต์ตัวนี้ก็เป็นโวลต์กระแสตรงนะครับ แล้วก็มีนะครับวัดนะค่า มิลลิแอมป์กระแสตรงนะครับเพื่อนๆนะครับแล้วก็มีวัด ใช้เสียงนะครับ ไดโอดนะ โอเคนะครับมีจุดจ้ำสายในการตรวจเช็คตรงนี้นะครับ ตรงนี้ เป็นจุดคอมนะครับ COM จุดกลางแล้วก็ตรงนี้เป็น จุดวัดนะย่านที่ระบุไว้ก็ตรงนี้จะเป็นนะครับ โวลต์โอห์มมิลลิแอมป์ อ่ะโอเค ใช้เบื้องต้นก็ วัดเสียงก่อนนะเพื่อนนี่เสียงก็หมายถึงวัดสายขาดนะ นี่ นะครับต่อไป อันนี้ไดโอดนะอันนี้ผมจะหยิบนะครับไดโอดเปล่งแสงมานะครับ ไดโอดเปล่งแสงหรือ LED ทดสอบ นะครับ มาสลับข้าง นี่เพื่อนๆนะครับ นี่ แบบนี้นะครับแต่ทีนี้นะครับวัดไดโอด อันนี้เป็นไดโอดบริดจ์นะเพื่อนๆนะครับ อันนี้บวกอยู่ตรงนี้นะครับ กระแสสลับอยู่ตรงนี้แล้วก็ลบอยู่ตรงนี้ ครับ นี่ ครับนี่คือไดโอดแบบบริดจ์นะครับ นี่คือไดโอดนะ โอเคนะครับต่อไปวัด R วัดโอห์มนะครับนี่ก็มีตั้งแต่ตรงนี้200 2,000 หรือ 2K นะครับ 20K 200K นะ 2M 20M นะครับ ให้มีแสงหน่อยเพื่อนๆนี่นะกดตรงนี้แสงหน้าจอนี่ผมจะวัดค่า R ตัวนี้นะเพื่อนๆเดี๋ยวตั้งไปที่2K แล้วกันนะ 2K ก็คือ 2,000 นะเดี๋ยวมันจะขึ้นเท่าไหร่ ขึ้นมาที่ 1.9 หมายถึง 1.9 9K หรือ 1,000 นะ 1,009K ประมาณนี้นะ นี่นะเดี๋ยวเช็คดูนะครับว่าถูกต้องไหม 1.9 ผิดพลาด 5% ก็เป็น 2 นี่ 2K เพื่อนๆแดง 2 ดำ 0 แดง 2ก็เป็น 2K นะเจ้าตัวนี้นะก็วัดออกมาแล้วก็ปรากฏว่าเป็น 1.9 ใกล้เคียงนะครับ 1.9367368 โอเคนี่คือการวัด ในย่าน R นะครับ นี่คือนะครับเจ้ามิเตอร์ตัวนี้เพื่อนๆนะครับ นะส่วนตรงนี้ก็จะเป็นการล็อกค่าเอาไว้นะ นี่นะครับรุ่นนี้ใช้ง่ายพกติดตัวไม่ใหญ่ครับเพื่อนๆไม่ใหญ่ ดูคืบนี่เห็นไหมคืบผมจะใหญ่กว่า ตัวนี้จะเป็นตัวรุ่นเล็กนะครับ ใช้งานคล่องใช้งานได้สะดวกนะครับ ใส่กระเป๋าได้สบาย ใช้เสร็จแล้วก็ปิดเอาไว้ตรงนี้นะครับ off สำหรับเจ้ารุ่น sz06 ครับ